เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกอยู่ ชอบใจสิ่งใดก็นึกแต่ทำ เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น อันนี้หมายถึงจิตที่ไม่ทุกข์ และจิตที่ไม่ทุกข์ ดีพอสมควรอยู่ มันก็จะ มีสติน้อมเข้าไป เพื่อความถูกภายใน ให้อยู่นิ่งไปสักพักหนึ่ง เมื่อห้ามจิตให้อยู่ได้แล้ว ก็จิตก็พิจารณาดูสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ตนอาศัยอยู่ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง สิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิดที่สุดคือร่างกาย เราพากันออกไปเข้าวัดเข้าวาเขา เรียนอะไรภายนอกเลย เป็นสิ่งแวดล้อม มันเป็นสิ่งที่ทำให้จิต
ลองไปตั้งไว้เสา
ไม่รู้แจ้งตามเป็นจริง
บ่หนักหรอก
สิ่งสำคัญก็คือของเรา เขามีอย่างนั้น มันไม่ควรจะใส่จิตกลับเข้ามา ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ทำสมาธิโดยพระว่า ให้ทำกระแสจิตกลับเข้ามาภายใน อย่าส่งกระแสจิตออกไปภายนอก ไปเกี่ยวข้องกับบริวาร มันจะหนีจากสงสารนี้ไปไม่ได้ ถ้าคนส่งกระแสจิตไปออกไปคล้องอยู่ มันไปคล้องอยู่กับอันใดก็ละไม่ได้ จนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต เมื่อจิตละจากคนนั้นอันนี้ไปแล้ว มันก็ไปผูกพันกับสิ่งนั้น มันจะไปเกิดที่อื่น ที่มีความสุขความเจริญยิ่งกว่านั้นไปไม่ได้ เพราะว่ามันอาศัยอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นเหตุให้ไปเกิดที่สุขสบายไม่ได้ ตลอดถึง
Sūpaphayañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. จับของทานเอาเด้อ มือชูๆ ไว้ มันมือก็ได้นะ Imāni mayaṃ bhante bhattāni paccayāni saparivārāni ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทินัญจะ ญาตกานัญจะ กาละกะตานัง ทีฆรัตตัง